ผลิตภัณฑ์เหล่านี้เกิดจากไอเดียของคุณหม่ำที่ต้องการเพิ่มมูลค่าให้กับน้ำนมแพะ โดยใช้องค์ความรู้เข้ามาพัฒนาในทุกขั้นตอนการผลิตตั้งแต่กระบวนการเลี้ยง การสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลาย รวมถึงการขยายช่องทางการจำหน่าย ด้วยการสร้างแบรนด์เป็นของตัวเอง จำหน่ายผ่านสื่อออนไลน์ และตลาดเกษตรอินทรีย์ในจังหวัดนครปฐมค่ะ
ตอนนี้ก็มีเป็นนมแพะพัชไลท์ครับ แล้วก็เป็นไอศครีม แล้วก็เป็นพวกสบู่นมแพะ แล้วก็เกี่ยวกับขนมก็พวกเบเกอรี่ครับ จากนมดิบส่งโลละ 50 บาท เอามาแปรรูปเป็นโลละ100ถึง200 รายได้ต่อเดือนตกที่เดือนละ 60,000ถึง70,000 บาทต่อเดือน
การแปรรูปผลผลิตเป็นการช่วยป้องกันปัญหาผลผลิตล้นตลาด และทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มมากขึ้น เจ๋งแบบนี้กดไลค์ให้เลยค่ะ สนับสนุนโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร